บ่ได้หยอก
เอา
บอกจากใจ
แหม
ไอ้ลักเอ้ยลายมันตึกใจ แต่เจ้าไอ้หลงคาลมเจ้าแล้วเต็มเป่า
อีกแล้วอีกแล้ว
หักสาวเถ่า
พอเลย
เออ
อุตส่าห์หลงฟังตั้งนาน
อ๋อนี่หนู
โอ้โอ้ย
อุ้ย
ว่าสภาพเป็นนาเรียกหนู
มึงไปเรียกหนูทำไมเลยฮะ
เรียกพีทเรียกพีท
เออว่างั้นไหม
พังพร
<laughs>
โอ้ย
ไอ้หามันรักกว่าหนูอีก
ไม่ให้เรียกหนู
เดี๋ยวก่อนกูอุตส่าห์แต่งให้งามมันไม่งามจังนิดเลยนี่ธง
โอ้โอ้ก็มดเนี่ยพองามอยู่แม่
อืมเออมึงเรียกแม่เลยนี่
จ้า ก็ชุดแกน่ะรู้ได้อยู่ เอ้า มือมาแต่ไหน
คุยได้มึงคุยก่อน
หืม
มึงคุยก่อน
เอ่อคือว่า ไอ้ป้อมไม่กวาดติดมือมานี่
ไอ้หาแกไม่เปื่อยสำนันดอก